โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็ มาอยู่กับผมนะครับ Moss Biker Thailand พอดี ห่างหายไปนานนาน เดี๋ยวก็จะกลับมาทำคลิป อีกเช่นเคยแล้วนะครับ ฝนตกนะทุกคน ตอนนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับ วันศุกร์ เจ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีแล้ว น้ำมันเหลือสองขีด ฝนตกทุกวันเลย เดี๋ยวเรา วอร์มเครื่องก่อนนะ วอร์มเครื่องก่อนทุกคน อึ๊บ ช่วงหนึ่งก็ได้ห่างหายไปนานนะครับเป็นเกือบ สองสาม สัปดาห์ ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนได้ดู แล้วตอนนี้ก็จะกลับมาทำคลิปให้ทุกคนได้ดูอีกเช่นเคยนะครับ ในช่อง Moss Biker Thailand นะครับผม โอเค เราไปกันเลยนะ น้ำดีดใส่หลังหมดแล้วเนี่ย ทำใจนะบิ๊กไบค์ ถ้าถอดบังโคลนหลังออก น้ำดีดแน่นอน ไม่รอดนะ ฝนตกถนนลื่นนะทุกคน ก็จะค่อยๆไปนะครับ รู้สึกเป้ากางเกงเปียกๆนะทุกคน รู้สึกว่าเป้าเราจะเปียกนะ <coughs> น้ำในถังน้ำมันนะ น้ำในถังน้ำมันมันโดนกางเกงเรานะ รู้สึกว่า ดากเราจะเปียก เมื่อกี้นี้ ซูซูกิ โห รถ รถรอยูเทิร์น รถเราตีวงเลี้ยวแคบไม่ได้นะ เราต้องตีวงเลี้ยวกว้างๆนะ ไม่งั้น มีหวังล้มแปะแน่นอนนะ ให้ผมไปก่อนลูกพี่ เช้านี้อากาศสดใสนะ ฝนตกกระปิดกระปิดนะ กระปิดกระปิดก็คือปล่อยๆนะ ฝนตก ไม่แรง น้ำมันของเราเหลือสองขีดนะทุกคน ไม่รู้จะขับได้อีกกี่วันเนี่ย โอ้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 โหโคตรแรง โคตรแรงเลย มุดนะ มุด เฮ้ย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  ใจเย็นลูกพี่ เปิดไฟเลี้ยวก็จะออกมาอย่างเดียวเลย รถติดแท้เนาะ ช่วงนี้ทำถนนนะ น้ำท่วมบ่อย น้ำท่วมบ่อยถนนพังหมด เมื่อวันจันทร์ที่แล้วเมื่อวันจันทร์นี่เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมาเนี่ยน้ำท่วมนะ น้ำท่วม นิคมอุตสาหกรรมนะ ดีดีที่ไม่ท่วมรถเรา แดดเริ่มออกแล้ว ถนนโล่งแล้ว โคตรดึงนะทุกคน เกียร์สี่เกียร์สี่เดี๋ยวผมจะลองบิดเกียร์สี่ให้ดู ตอนนี้อยู่ที่เจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง หนึ่งสองสาม โอ้โหแปดสิบแล้ว บิดแป๊บเดียว แปดสิบ ดูใหม่นะทุกคนตอนนี้ หกสิบเจ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมงหนึ่งสองสาม โอ้โหแปดสิบ แปดสิบเอ็ดเมื่อกี้ จากหกสิบหก บิดปุ๊บขึ้นมา แปดสิบเอ็ดเลย ก็ดึงอยู่นะ หกห้าศูนย์ก็แรงเหมือนกันนะเนี่ย คอนเซปต์ จากแบบโฮนะ ขนาดเกียร์สี่นี่ แรงก็ แลกมาด้วย สิ้นเปลืองน้ำมัน บิดแรงๆนี่คนซ้อนนี่มีตกนะ คนซ้อนนี่มีหงายหลังตกแน่นอนนะถ้าบิดแรงๆ เดี๋ยวรอตำรวจ โบกรถก่อน เราจะไปทางไหนดีนะ เราจะตรงไปหรือเลี้ยวขวาดีเนาะ น้ำท่วมเมื่อกี้นี้ท่วมหมดเลยแถวนี้ ท่วมขึ้นมายันฟุตบาทนะ จากฟุตบาทท่วมขึ้นมาอีก ประมาณ ประมาณครึ่งครึ่งครึ่งขานะ ท่วมหนักมากปีนี้ หกห้าศูนย์เครื่องโคตรร้อนครับช้าๆเครื่องโคตรร้อนเลย เอาปลาหมึกมาย่างนี้สุกเลยนะ โอเคเราไปตรงดีกว่า โหน้ำ น้ำเสาะพังหมด น้ำท่วมถนนพังหมด โอเคไปได้แล้วไปไปกัน อ้าวยังไม่ได้นี่หว่า เดี๋ยวรอก่อน รออีกแป๊บ หายใจออกนี้ฝ้าขึ้น กระจกหมดแล้วกระจกหมวกกันน็อกนี้ฝ้าขึ้นหมดแล้วหายใจออก อากาศข้างนอกกับข้างในไม่เท่ากัน ข้อเสียของหกห้าศูนย์ที่เห็นชัดๆเลยก็คือนี่นะฝนตกนะครับฝนตกน้ำมัน ดีดขึ้นมากระเด็นขึ้นมานะ ฝนตกน้ำมันกระเด็นขึ้นมาในช่องโชคนะครับผม แบบ โดนเต็มหน้าเลยนะ โอเคไปไปกันเลย แล้วเราก็เลี้ยวขวาอีกนะครับท่านผู้ชม เบิ้งซนไปสบ่เนี่ย ถึงแล้วโรงงานเรา โอเค ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะ บ๊ายบาย สวัสดีครับผม เจอกันใหม่คลิปต่อไป โอ้ย เสียวขึ้นนะเดี๋ยวนี้